เดี๋ยวให้คุณพ่อเราพาไปเที่ยวครับ โอ้ยังหล่อครับโอเคได้ปะ เดี๋ยวเราจบกับมือนะคะ ฮัลโหล ป่านไหนกินบ้านอะไรเนี่ย คุณพ่อบอกว่าจะไปนราธิวาสค่ะไม่ที่เราจะไปซื้อลินโยลินโยเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวที่บ้านนะคะ ฝนตกที่บ้านฝนตกไม่ได้ไปไหนเลยแกป่ะป่ะ
Senyum.
เส้นเยอะ
Cantik. Okey nah.
บ้าบายา
Mana?
เออมาก็เซ ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปต่อนะคะ เออกี่กี่กี่เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวค่ะทุกคน มาไหนวะ ไป Let's go คุณพ่อเราขับรถนะคะ คุณพ่อพาไปเที่ยวอะค่ะแกบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู เขาเรียกอะไรนะคลองเอออะไรนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ทุกคน อ๋อสินี่วุฒิสินี่อดี ฝนตก เฮ้ยก็สวยนะ บาคุระมาดิกันค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อถ่ายรูปนะคะ โอ้ ยังหล่อครับ Dah nampak muka bah? Dah nampak bah? Senyum sikit. <laughs> โอ้ beres bah. Beres bah. Buat mau lagi bah muka. น่าจะต้องกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าฝนตกค่ะเอมาแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ มันอาจจะลื่นได้นะอันเนี้ย เดี๋ยวคุณพ่อขับรถอ่ะ พาไปเที่ยวธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้ต่อนะคะเที่ยวอะไรบ้างรู้ป่ะ อ๋อเป็นเส้นใหม่นะคะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ เป็นเส้นใหม่เดี๋ยวให้คุณพ่อเราพาไปเที่ยวครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่สี่ไม้นะคะ ก็เอาแค่นี้ ตอนนี้ซื้อลูกชิ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปกินที่บ้านนะคะ บางโฮโมปาดีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ บางโฮโมปาดี เดี๋ยวเรามารีวิว อ่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก็มาเลยพ่อไอหนักมากอะอ่ะไป อู้ สุดะ อร่อยไหม สุดะ มาดูหนอนที่บ้านนะคะตัวใหญ่มาก
กดนู่นน่ะ
เมื่อกี้เราทำความสะอาดตรงนี้แล้ว แล้วก็เจอหนอน ตัวใหญ่เบ้อเริ่มมาก เห็นปะ เออ ใหญ่มาก มีแค่ตัวเดียวนะคะ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวน้ำก็หยดมาเหมือนเดิม
ใช่ไหม
อุ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นบนสีบนสี ต้นใหญ่มาก สวย เดี๋ยวเราไปเก็บเงาะนิดนึงมา นี่แหละเขาเรียกว่าสวนหลังบ้านที่แท้ทรู อุ้ย มันต้องดึงยังไงอะ
ม้วนก่อนม้วนม้วนม้วน
ฉันทำไม่เป็นอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ อ้าว
อ่าได้กี่ลูก
เดี๋ยวชิมดูนะคะ เด็ดไม่เป็น อร่อยอ่ะ ใครอยากกินมาที่บ้านได้นะคะ เฉพาะช่วงเวลานี้ อุ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ต่ำ อันนี้ไม่สูง
นี่
อืม
อืมเปรี้ยว
เดี๋ยวเราเด็ดอันนี้ดีกว่า จริงๆเมื่อกี้ก็เก็บมาแล้วนะคะ ลืมถ่าย แล้วก็ มาเก็บใหม่ ได้มาเยอะเลยเมื่อกี้ ไปละ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะคะ ภูเขาภูเขา ตอนนี้เดี๋ยวเราไปซื้อของกินก่อน ที่มันมีไก่ย่างห้าดาวอ่ะ
ไม่รู้อะถ้าเดาไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดิไก่ย่างห้าดาว เดี๋ยวเรามาสั่งไก่ย่างห้าดาวก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไป มีอันที่หนึ่งตัวไหมคะ ใช่ค่ะ กำลังย่างรอกี่นาทีคะ สิบห้านาทีเลยเหรอคะ เดี๋ยวเรามาสั่งส้มตำต่อนะคะ คุณพ่อน่าจะไปถึงแล้ว ส้มตำปิดเหรอคะ อ๋อปิด ร้านปิดอะทุกคน ไม่รู้จะสั่งที่ไหนต่อ น่าจะไม่ต้องซื้ออะไรแล้วมั้ง ไปเลย ไปน้ำตกเลยค่ะ ซื้อไก่อย่างเดียวมัน ไม่อร่อยอะ มากาเซ มาถึงแล้วนะคะ อุทยานฉักวารินปะ มาถึงแล้วน้ำตกฉักวารินนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างบนนู้นนะคะ อะไรคะ เนี่ยเขาซื้อไก่มาแล้ว ไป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  คุณพ่อรออยู่ ไป ไปเถอะ นี่จะเป็นป้ายนะคะ ถ้าเรากลับบ้านนะคือเราจะมาทุกครั้งอะ เร็ว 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 ถึงแล้วเหนื่อย เฮ้ย คุณพ่อเรามาถึงแล้วอ่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมโอ้ยไม่ตอบด้วย อ่ะไป เดี๋ยวเราจะบินโดรนด้วยอ่ะทุกคน ว้าว แล้วก็ส้มตำค่ะ ส้มตำ เดี๋ยวเราจบกับมือนะคะ ไปมากินมา เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ไปกลับบ้านค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านนะครับ กลับบ้าน กลับบ้าน
กลับบ้านเลย ไปโคตรแบบ อะไรก็นะ เหม็นมากเลย ในทางกลับนะคะก็คือ ก็คือป่าป่านะคะบรรยากาศนะคะ โอ้โหแสงอาทิตย์คือมาดูทางกลับกันนะคะ คือทางมานะคะโคตรเหนื่อยมากเราต้องใช้การเดินนะคะ ทุกคนดูค่ะดูเลย ที่ทุกคนรองเท้า ทำไมรองเท้ามันเป็นแบบนี้